สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนหน่วยที่ 27 สื่อสารทันใจ นะคะ สาระการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก เด็กๆ คะ ทราบไหมคะว่าทุกวันนี้ การสื่อสารสามารถ พูดคุยนะคะ จากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งจากที่เคย ยืนคุยกันนั่งคุยกันแต่ ปัจจุบันนี้โลกเราเปลี่ยนไปเยอะมีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นและพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ครูจะยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์สมัยก่อน มันจะใช้แค่โทรพูด โต้ตอบกลับไปกลับมาเท่านั้น แต่ทุกวันนี้ โทรศัพท์ สามารถส่ง เป็นเอกสาร ไปให้อีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลไกลไกลแสนไกลอย่างเช่น อยู่คนละเขต อยู่คนละตำบลอยู่คนละจังหวัดหรืออยู่คนละต่างประเทศ นะคะ คนละประเทศเลย ประเทศไทยส่งไปสิงคโปร์อย่างเงี้ย คุยกับคนที่สิงคโปร์ได้คุยกับคนเวียดนามได้ นะคะ แล้วนอกจากจะพูดคุยกันให้เห็น ได้ยินเสียงสื่อความหมายได้แล้ว ยังสามารถโทรวิดีโอคอลซึ่งสามารถเห็นหน้าตา นะคะ เห็นอยู่ด้วยว่าทำอะไรที่ไหนอยู่ตรงไหนนะคะ เป็น อะไรที่ อัศจรรย์มากๆนะคะ ไม่ว่าจะการเดินทางก็สามารถ ไม่เคยไป ไปไม่ถูกไปไม่เป็น กดโทรศัพท์มาเลยค่ะ Google Map ไปได้ทุกที่ นะคะ เด็กๆโชคดีมากที่เกิดมาในสมัยนี้ สมัยคุณครูนี่ลำบาก นะคะสื่อสารโดยการเขียนจดหมายถ้าอยู่กันคนละที่ ไกลๆ โทรศัพท์มีหลายแบบนะคะ หลายแบบหลายรุ่นให้เลือกนะคะ แล้วแต่ว่าความต้องการใช้โทรศัพท์เนี่ย เราจะเอาไปทำอะไร เราต้องการแบบไหนเลือกได้หลากหลายเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็เคยใช้โทรศัพท์พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าที่อยู่ไกลๆนะคะ ต่างจังหวัดเป็นต้น คอมพิวเตอร์ก็เช่นกันค่ะ สามารถสื่อสารโดยใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ จะพิมพ์แชททาง message ก็ได้ ทางไลน์ก็ได้ ส่งเมลก็ได้หลายอย่างนะคะ รวดเร็วทันใจ หรือจะใช้ไมโครโฟนพูดคุยได้ยินเสียง ได้เห็นหน้าตา เพราะว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันนี้เขามีกล้องนะคะ สามารถเปิดกล้องเห็นหน้าตาพูดคุยเหมือนเสียงโทรศัพท์ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ จะต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ เป็นยังไงล่ะคะเด็กๆนะคะ การสื่อสารสำคัญ เราจะต้องรู้จักพูดจาไพเราะด้วยนะคะ อย่างเราจะพูดกับใคร เราต้องการสื่อสารกับใคร เริ่มต้นด้วยคำว่าสวัสดีค่ะนะคะ แต่ถ้าเราโทรผิด เด็กๆจะต้องรู้จักพูดคำว่าขอโทษนะคะ หรือขอโทษนะครับนะคะ เด็กผู้ชายก็เหมือนกัน สวัสดีครับเด็กๆต้องฝึกพูดไว้นะคะ ฝึกพูดสื่อสารบอกความต้องการของตนเองนะคะ เราต้องการพูดกับเขาเรื่องอะไรนะคะ เวลาจบการสนทนาเด็กๆก็ต้องพูดคำว่าสวัสดีค่ะ หรือสวัสดีครับไว้โอกาสหน้าจะโทรมาหาใหม่นะครับ หรือนะคะขอให้เด็กๆฝึกพูดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ